ป๊าดเป็นตาแซ่บ เป็นตาหน่ายแท้พี่น้องเบิ่งดู ทอดหมู แวะมาเล่นกับยายก็เลย แวะ เออ แวะกินเลยดีกว่า แวะกินทอดหมูบ้านยายนะคะ ดูนะคะทุกคน แวะกินทอดหมูบ้านยายนะคะ เป็นตาแซ่บก็น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาหน่อยๆบ่เฮ็ดแจ่วดอก บ่ได้ขี้คร้านเด้ บ่อยากกินเผ็ดพี่น้อง แล้วก็ลวกผักยั่วๆ เดี๋ยวลองกินเบิ่งก่อน สินัวบ่ จะนัวหรือเปล่าทุกคน ตอนไหนดี จะนัวหรือเปล่า นัวอยู่พี่น้อง เกียบเข้ม เกียบเข้ม แต่ก็นัวอยู่จ้ะน้ำปลาลงไปพอดี ลวกผักกาดพี่น้อง ยั่วๆ จ้ำกับน้ำปลาเนี่ยล่ะ อืมหมูสามชั้นก็มี หมูสามชั้นก็มีพี่น้อง ดู หมูสามชั้นยั่วๆ นี่ หืม ขึ้นเหนียวแท้ เหนียวเหนียว หยำคือสิหยำบ่แหลกหรอกพี่น้อง ให้บีบีซะ จ้ำน้ำปลาก็แซ่บดีได้ล่ะพี่น้อง ยั่วๆ บ่เฮ็ดแจ่วดอกบ่ได้ขี้คร้านเด้อบ่อยากกินเผ็ด กินข้าวกับน้ำปลาก็แซ่บปานนี้ตอนละพี่น้อง น้ำปลาทอดหมู ยั่วๆแล้วพี่น้อง มามากินนำกัน
Can you imagine when space is fun? Turn up all the faces.